สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณพี่จินนี่ พี่หมวยสุกานดาอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านผลไม้หวานๆให้กับแม่อำไพจ้ะ ก็ขอให้คุณพี่ทั้งสองท่านและครอบครัวค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ผลไม้หวานๆก็จัดให้กับแม่อำไพได้ทานแล้วนี่นะคะแม่ๆจ๋ากราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อร่อยไหมแม่อำไพ กราบขอบพระคุณที่รักแล้วก็เมตตาครอบครัวเราเสมอมานะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และก็ครอบครัวนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้า นี่ค่ะ ปล่อยให้กิน <laughs> หยิบกินใหญ่เลยจ้ะนี่